สายเที่ยวห้ามพลาดที่พักในระยองต้องสิรินพลารีสอร์ทไปดูห้องพัก Junior Suite Villa กันค่ะ มีพื้นที่กว่าร้อยตารางเมตร และมี สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนั่นเองค่ะ
ไปออกไปข้างนอก
ส่วนต่อไปของเรานะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ที่สามารถนั่งดูวิวสระว่ายน้ำได้ด้วย และส่วนนี้นะคะก็คือห้องนอนค่ะ ส่วนของเตียงนอนตกแต่งมาแบบสวยงามน่านอนมากๆเลย และอันนี้นะคะก็จะเป็น Blue Blue Beach ค่ะ วิวชายหาดตอนกลางวันนี่ก็สวยไม่แพ้ตอนเย็นเลยนะคะเนี่ย สายคาเฟ่อย่าลืมนะคะ ห้ามพลาดเลย มีสระว่ายน้ำของเล่นมากมายเลยค่ะ ถูกใจเด็กๆแน่นอน ไปดูกันเลย สนุกมากๆเลยค่ะ จากประสบการณ์จริงนะคะ ของเล่นมากมายเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสไลเดอร์ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเด็กๆเนี่ยเล่นกันสุดพลัง สุดขีด สุดตัวกันเลยค่ะ ตอนเย็นก็สามารถมาถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ จะได้รูปสวยๆกลับบ้านไปด้วย นอกจากวิวสวยแล้วเนี่ย อาหารเนี่ยก็ยังอร่อยไม่แพ้วิวเลยนะคะ ตอนเย็นนะคะ ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งจะมีการแสดงกระบองไฟค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆที่มารับชมก็สามารถร่วมสนุกได้ด้วย แต่เสียใจจังต้องกลับแล้วครั้งหน้าจะมาใหม่นะคะ
โอ้โห